ปักหมุดพิกัดร้านเบเกอรี่ลำลูกกาคลองสี่ที่เรามาซ้ำบ่อยมาก เพราะเขาอบสดใหม่ทุกวันมีเมนูเบเกอรี่เยอะมากแถมราคาไม่แพง และนี่คือ Srifa Bakery สาขาลำลูกกาครับ ร้านจะอยู่ในตลาดกลางลาดสวายเลย เอาจริงๆ ถ้าใครเป็นเบเกอรี่ lover นะ เราบอกเลยว่าร้านนี้ห้ามพลาด ซึ่งแม่เราถูกใจมากครับ รอบนี้ก็เลยพามาด้วย และที่เด็ดของร้านนี้ที่เรามาซื้อซ้ำตลอดนั่นก็คือชิโอปังครับ เป็นเมนูที่หมดไวมากครับ เพราะรสชาติคืออย่างอร่อยและราคาคือแค่ชิ้นละ สิบเก้า บาท วันนี้เราถ่ายรอบออกชิโอปังมาให้ทุกคนด้วย และถ้ามาร้านนี้ไม่สั่งไม่ได้เลยนั่นก็คือ sweet potato กับมินิเค้กไก่หยองครับ บอกเลยว่าอร่อยมาก และอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดเลยครับ นั่นก็คือเค้กฝอยทองครับ คือทีเด็ดของศรีฟ้าเบเกอรี่เขาเลย และที่ร้านก็ยังมีพวกเค้กวันเกิดขนมกินเล่นเซ็ตของฝากด้วยนะ ใกล้ช่วงเทศกาลแล้วครับที่นี่มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเลย และเขาก็รับจัด snack box ด้วยนะ และตอนเลือกขนมกับแม่นี่คือเพลินมากครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี เมื่อได้เรียบร้อยก็ไปจ่ายเงินครับ น้องๆยังน่ารักบริการดีเหมือนเดิมป้าได้เรียบร้อยครับ เราขอเริ่มด้วยชิโอปังก่อนเลย เรียกได้ว่ากรอบนอกนุ่มในครับ
อืม อืมอร่อยเหมือนเดิม
และเราชอบ sweet potato ตรงที่ว่าแป้งมันจะมีความนุ่มละมุน และดูตัวมันข้างในดีคือแน่น ๆ เลยครับ และรสชาติหวานกำลังดี ให้แม่กินแม่ลองกินครั้งแรกนี่คือถูกใจแกเลยครับ
อืมไม่เคยกินเลยอร่อยเนาะ
และแน่นอนครับมาสีฟ้าต้องจัดเค้กฝอยทอง เมนูถูกใจเด็กอ้วน ตัวแป้งเค้กนี่คือนุ่มฟูมากเลยนะ เราเพิ่งได้กินฝอยทอง two-tone ครั้งแรกครับ ตัวฝอยทองใบเตยก็อร่อยดีนะ เอาจริงๆสำหรับเรานะกินเมนูไหนก็อร่อยครับ แต่ที่ถูกใจแม่คือขนมปังทุกอย่างที่มีไส้กรอก
อร่อยหอม
อืม
หอมไส้กรอก
ตัวไส้กรอกชีสก็อร่อยครับ ตัวเค้กมะพร้าวก็ดีไม่แพ้กันครับ มีไส้ลูกเกดด้วย และอย่าลืมสั่งฝอยทองนูเทลล่านะครับ อันนี้เราเพิ่งเคยลองคือเด็ดจริง และอีกหนึ่งความสุขเลยคือเราชอบติดทองม้วนไปกินระหว่างทำงาน ส่วนฟางก็เอาขนมหมีไปกินที่ทำงานเหมือนกัน และที่ศรีฟ้าเบเกอรี่ลำลูกกาก็สามารถสั่งเดลิเวอรี่ได้นะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองขนมอร่อยๆกันนะครับ